สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับปะปาอีจะมาพาทำแบบฝึกหัดนะครับเพื่อทบทวนนะครับเรื่องการใช้ verb to be นะครับในรูป is am are นะครับซึ่งเป็นรูปปัจจุบันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำแบบฝึกหัดนะครับถ้าใครที่ต้องการจะทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ verb to be นะครับสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านบนนะครับปะป๊าอีทได้จัดทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง verb to be เอาไว้แล้วนะครับสามารถที่จะเข้าไปศึกษาแล้วก็ทบทวนแล้วค่อยกลับมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ ข้อ1นะครับ Tony จุดจุดจุด not a friendly person. Tony จุดจุดจุด not a friendly person นะครับข้อนี้นะครับเราจะใช้อะไรดีนะครับเติมลงไปในช่องว่างระหว่าง is am แล้วก็ are นะครับสำหรับหลักการทำข้อสอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ verb to be นะครับให้เราพิจารณาที่ประธานของประโยคนะครับถ้าประธานเป็น he she it นะครับเราจะใช้ is แต่ถ้าประธานเป็น I นะครับเราจะใช้ am แล้วก็ถ้าประธานเป็น we you they นะครับเราจะใช้ are นะครับในกรณีนี้นะครับโจทย์ข้อที่1นะครับ โทนี่นะครับเป็นประธานของประโยคนะครับโทนี่ก็คือผู้ชายหนึ่งคนนะครับสรรพนามแทนโทนี่ก็คือ he นะครับดังนั้นข้อนี้เราจะต้องตอบ is นั่นเองนะครับ Tony is not a friendly person นะครับโทนี่เป็นคนที่ไม่ค่อย friendly หรือเป็นคนที่อัธยาศัยไม่ค่อยดีนะครับต่อมาข้อ2นะครับ Kim and Kate จุดจุดจุด in the same class. Kim and Kate จุดจุดจุด in the same class นะครับข้อนี้เราจะใช้ is am หรือว่า are ดีครับคำตอบก็คือ are นะครับทำไมเป็น are เพราะว่าประธานคือ Kim and Kate นะครับก็คือคนสองคนขึ้นไปนะครับก็คือ they ดังนั้น they เราต้องใช้ are นะครับ Kim and Kate are in the same class นะครับ Kim และ Kate อยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ต่อมาข้อ 3 นะครับ My mother's red dress จุดจุดจุด so beautiful. My mother's red dress จุดจุดจุด so beautiful นะครับ ข้อนี้เราจะใช้อะไรดีครับระหว่าง is am are นะครับคำตอบก็คือใช้ is นะครับทำไมถึง is เพราะว่าประธานเป็น my mother's red dress นะครับ ชุด dress สีแดงของแม่นะครับ เป็นชุด 1 ชุดนะครับ ชุด 1 ชุดก็คือ it นะครับ สิ่งของ 1 อย่างนะครับ เป็น it ดังนั้น it เราก็ต้องใช้ is นะครับ ต่อมาข้อ 4 นะครับ I จุดจุดจุด a teacher at a high school. I จุดจุดจุด a teacher at a high school นะครับ ข้อนี้ตอบอะไรระหว่าง is am are ข้อนี้ง่ายนะครับ ประธานคือ I ดังนั้นเราจะต้องตอบ am นะครับ I am a teacher at a high school นะครับ ผมเป็นคุณครูนะครับที่โรงเรียนมัธยม ต่อมาข้อ 5 นะครับ Your new manager จุดจุดจุด from Germany. Your new manager จุดจุดจุด from Germany นะครับ ข้อนี้เราจะตอบอะไรดีครับ is am หรือว่า are คำตอบคือ is นะครับ เพราะว่าประธานคือ your new manager นะครับผู้จัดการคนใหม่ของคุณนะครับ ก็คือคนหนึ่งคนหนึ่งคนนะครับ จะเป็น he หรือ she ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็จะต้องใช้ is นะครับ Your new manager is from Germany นะครับ ผู้จัดการคนใหม่ของคุณมาจากประเทศเยอรมันนะครับ ข้อ 6 นะครับ ข้อนี้เป็นประโยคคำถามนะครับ จุดจุดจุด this your backpack จุดจุดจุด this your backpack นะครับ ข้อนี้เราจะใช้อะไรครับ is am หรือว่า are คำตอบคือ is นะครับ เนื่องจากว่าประธานของประโยคนี้ก็คือ your backpack นะครับก็คือกระเป๋าของคุณนะครับ กระเป๋าสะพายหลังของคุณ เป็นกระเป๋าแค่หนึ่งใบนะครับ ดังนั้นก็คือ it ดังนั้น it ก็ต้องใช้ is นะครับ ประโยคนี้ดังนั้นก็คือ Is this your backpack? Is this your backpack นะครับ นี่คือกระเป๋าสะพายหลังของคุณหรือเปล่านะครับ ข้อ 7 นะครับ Mr. Anderson's children จุดจุด really smart. Mr. Anderson's children จุดจุด really smart นะครับ ข้อนี้เราจะตอบอะไรครับ is am หรือว่า are คำตอบคือ are นะครับ ทำไมถึง are เพราะว่า Mr. Anderson's children นะครับ ก็คือลูกๆนะครับ เด็กๆของ Mr. Anderson นะครับ children เป็น plural เป็นพหูพจน์นะครับ ดังนั้นประธานจะต้องเป็น they นะครับ they ใช้กับ are นะครับ Mr. Anderson's children are really smart นะครับ ลูกๆของคุณแอนเดอร์สันนะครับฉลาดมากนะครับ ข้อ 8 นะครับ All my friends จุดๆ bold. All my friends จุดๆ bold นะครับ ข้อนี้ตอบอะไรครับ is am หรือว่า are คำตอบคือ are นะครับ เพราะว่า all my friends เพื่อนของฉันทุกคนนะครับ friend เติม s ก็เพื่อนหลายคนนะครับ คนหลายคนก็คือ they นั่นเองนะครับ They are bald ก็คือ all my friends are bald นะครับ เพื่อนของฉันทุกคนนะครับ เป็นคนหัวล้านทั้งนั้นเลย ข้อ 9 นะครับ Our neighbor จุดๆ very kind. Our neighbor จุดๆ very kind ข้อนี้ตอบ is am หรือว่า are ครับคำตอบคือ is นะครับ เพราะว่าประธานคือ our neighbor our neighbor ก็คือเพื่อนบ้านของเรานะครับ ไม่มี s ก็แสดงว่าเพื่อนบ้านของเราหนึ่งคนนะครับ ก็คือ he หรือว่า she ดังนั้นก็ต้องใช้ is นะครับ Our neighbor is very kind. เพื่อนบ้านของเราเป็นคนที่ใจดีนะครับ ต่อมาข้อ 10 นะครับ Jane's math class จุดๆ very challenging. Jane's math class จุดๆ very challenging นะครับ ข้อนี้ตอบอะไรครับ is am หรือว่า are คำตอบคือ is นะครับ เนื่องจากว่า Jane's math class นะครับก็คือชั้นเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของเจนนะครับ ก็ถือว่าเป็น it นะครับ it ก็ต้องใช้ is นะครับ Maths Jane's math class is very challenging นะครับชั้นเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของเจนนะครับ ค่อนข้างที่จะท้าทายนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่ 11 นะครับ His uncle จุดๆ very rich. His uncle จุดๆ very rich นะครับ ข้อนี้ใช้ is นะครับ เนื่องจาก his uncle ก็คือลุงของเขานะครับหนึ่งคนนะครับ เป็น he ดังนั้นเราจะใช้ is นะครับ His uncle is very rich นะครับ ลุงของเขาเป็นคนที่รวยมากๆนะครับ ข้อ 12 นะครับ เป็นประโยคคำถามนะครับ จุดๆ they your best friends? They your best friend นะครับ ข้อนี้ง่ายนะครับ เพราะว่าประธานเป็น they นะครับ they แล้วก็ใช้ are นะครับ Are they your best friends? Are they your best friends นะครับ พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณหรือเปล่านะครับ ข้อ 13 นะครับ Jessica and Daniel จุดๆ not married. Jessica and Daniel จุดๆ not married นะครับ ข้อนี้ใช้ are นะครับ เพราะว่า Jessica and Daniel นะครับ ก็คือคนสองคนก็เป็น they นะครับ they ใช้กับ are นะครับ Jessica and Daniel are not married นะครับ Jessica แล้วก็ Daniel นะครับ ยังไม่ได้แต่งงานกัน ข้อ 14 นะครับ Helen's friend Katie จุดๆ my boss. Helen's friend Katie จุดๆ my boss นะครับ ข้อนี้ตอบ is นะครับ เนื่องจากว่า Helen's friend Katie นะครับ ก็คือเพื่อนของเฮเลนที่ชื่อเคที่นะครับ ก็คือผู้หญิงหนึ่งคนก็เป็น she ดังนั้น she จะใช้ is นะครับ Helen's friend Katie is my boss นะครับ เพื่อนของเฮเลนที่ชื่อเคที่นะครับ เป็นเจ้านายของฉันเองนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับ I จุดๆ not your friend anymore. I จุดๆ not your friend anymore นะครับ ประธานเป็น I ง่ายเลยครับ I ใช้กับ am นะครับ ดังนั้น I am not your friend anymore ฉันไม่ใช่เพื่อนของคุณอีกต่อไปนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดเรื่องการใช้ verb to be is am are นะครับ เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะครับในเนื้อหาเกี่ยวกับ verb to be ไม่ทราบว่าทุกคนได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกปะปาอีทไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับปะปาอีทด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ